วันนี้จะมาสอนวิธีการพูดถึงอดีตแบบง่ายๆนะครับ หลายๆคนคงคุ้นอยู่นะครับผมพวก keyword ที่มีคำว่า did นะครับผมประโยคที่มี keyword ว่า did นะครับ ก็จะพูดถึงอดีตแบบเจาะจงเวลานั่นเองครับ คราวนี้ลองลองทบทวน ing นิดนึงบอกว่าฉันกำลังพยายามประหยัดเงิน เออ นะครับ เป็น continuous present นะครับ โอเค is am are บวก ing นะครับ ลองดู หนึ่ง สอง สาม I'm trying to save money. I'm trying to save money นะครับผม โอเค นะฮะ อ่ะ ลองแต่งประโยคกันอีกครับ ลองถามว่าเสาร์อาทิตย์ที่แล้วไปทำอะไรมาครับ ใช้คำว่า weekend นะครับ เป็น adverb of time นะครับ ลองดูครับตาดา What did you do last weekend นะครับ What did you do last weekend นะครับ ลองบอกว่าเข้าเมืองไปเจอเพื่อนๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม เข้าเมืองครับ I went to the city และเจอเพื่อนครับ and คำว่าเจอครับ meet ช่องสองต้องเป็น met and met up with my friends นะครับ Yeah, so I went to the city and met up with my friends นะครับ โอเคครับ ลองถามครับว่า คุณทำอะไรเมื่อวานจำได้ไหมอันนี้ What did you do yesterday? What did you do yesterday? ลองตอบว่าอืมพวกเราดูหนังนะครับ พวกเรานะ we นะ ดูหนังนะครับ และก็กินข้าวเย็น เออ ดูหนังและกินข้าวเย็น We watched a movie and had dinner. คราวนี้คำว่า watched a movie เนี่ยคือดูหนังที่บ้านนึกออกไหมแต่ถ้าไปดูหนังในโรงเนี่ยเราใช้คำว่า see a movie นะครับ to see a movie นะครับผม โอเค อ่า แล้วก็ถามว่าคุณดูหนังเรื่องอะไร ลองดูซิคุณดูหนังเรื่องอะไรมาเป็นอดีตนะหนึ่งสองสาม What movie did you see? What movie did you see? ใช่ไหมครับ โอเค ลองตอบคำว่าดูหนังเรื่องจอห์นวิกภาคสามโอเคหนึ่งสองสามใส่กริยาช่องสองครับทาดา We watched John Wick threeโอเคคำว่า watched ed อันเนี้ยเราจะออกเสียงเป็นตัว t เพราะอะไร เพราะว่าเสียง ch นะ เป็นเสียง um, voiceless ใช่ไหมเสียง ch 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 นะครับ ใส่ ed เข้าไปนะครับ ถ้าตัวสะกดไม่สั่นในลำคอเนี่ย แล้วเสียงอยู่ที่ริมฝีปากแบบเสียง sh นะครับ ed จะเป็นเสียงทอทหารนะครับ เสียง t washed washed ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อ่ะ ลองถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถามเป็นอดีตครับ ใส่คำตรงนี้ครับ พร้อมนะหนึ่งสองสาม How was it? How was it? โอเคนะครับ ลองตอบครับ เห็น was ก็ตอบด้วย was ง่ายๆเลยครับ It was great. It was great. มันดีมากนะครับ โอเคครับ ก็เท่านี้ครับสำหรับบทสนทนาง่ายๆนะครับสำหรับการใช้ verb ช่อง สอง นะครับ พวก did was were แล้วก็กริยา simple past นะครับผมสำหรับคนที่ชอบรายการของเรานะครับ ก็กดดาวให้กำลังใจของเราได้บน Facebook นะครับ และใครที่ดูเราทาง TikTok ครับ เรามีลิงก์หน้าโปรไฟล์ครับผม ให้คุณเข้าไปนะครับ สามารถทดลองเรียนบทเรียนเต็มๆได้นะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดคอร์สมากมายครับ ลิงก์ทดสอบภาษาอังกฤษตามด้วยการ์ดคำศัพท์อีกมากมายแจกทุกสัปดาห์ให้ดูกันฟรีๆเลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อยากเรียนอังกฤษแบบไม่ต้องแปลก็ English Munmun กับ Teacher สลาตันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ก็แชร์เรียนอังกฤษไม่ต้องแปล กับ English Munmun English Munmun กับ Teacher สลาตัน เรียนชาตินี้เก่งถึงชาติหน้า